บอกไม่จับ
อุ้ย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 มาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
บูม
อุ้ยอุ้ย
ค่อยๆค่อยๆ
สู้เขาลูกสู้เขา
เลยจานบูมสวย
หนักไหม
ไม่หนักไม่หนักเท่าไหร่
กระชากปะมันตึกตึกนะ
นิดหน่อย บูมปกติเขากระตุกอยู่แล้ว
อืม
กระตุกเบ็ด พี่การถ้าเกิดขึ้นมาเป็นไอ้นี่ทำไงปลาบู
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
จานใหญ่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคโอเค จะเอาลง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 เออเอาลงไว้
เอาไว้ใกล้ๆเอาไว้ใกล้
เออนั่นแหละ ประมาณ
ๆบูมดึงเข้ามา
เห็นมึงไม่โดดลงน้ำวะเฮีย
เปิดหน้ารอบเลยเปิดหน้ารอบเลยพอเขาช็อตแล้วเปิดหน้ารอบ โอเค เอ
ไปให้บูมหน่อยเร็ว
ร้อย